ก็ไม่รู้ทำไม
อันนี้ก็เป็น next เหมือนกัน ถอยกลับ ก็ไปเล่นพื้นหลังอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากให้เขาหยุดเรากดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาเราเราสมมุติว่าเราไม่ตัดอ่ะ เราเปิด YouTube มันจะตัดเองอัตโนมัตินะคะ ตัดให้เป็น YouTube อัตโนมัติเลยนะคะแต่เพลงจะรอเล่นอยู่ซ้อนอยู่ข้างหลัง
หนึ่งผลงานเพลงส่งพิเศษในรอบนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
อย่าลืม กดที่หัวมัน อ๋อ
หมายปองเอาไว้
กดหัวมันอย่างนี้ แล้วลาก
ในใจ เฝ้าลอยสบตา
รอหน้านี้ขึ้น
ย้ำเขาผ่านมาผ่านไป
ให้หมดก่อน นะคะหรือเราจะเต็มจอแบบนี้ก็ได้
บ่น้ำจะถาม
แล้วเราค่อยมาเลือกเล่นจอนี้แต่แอปนี้
หัวใจคือจังมี
เป็นแอปเดียวที่ไม่เล่นซ้อนจอกับชาวบ้านนะคะ
อยากควงแขนมา
เราก็เล่นอย่างนี้ได้
สิขอมีว่างอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นนอ
สองจออย่างนี้สไลด์ลงมา
ใจน้องหักเกินคิดแน่
ปิดจอ เปิดจอ
อยากเว้า ออกไป
สไลด์ขึ้นไป
เผยใจว่าหักน้องแฮ
กด home ไปเลือกอย่างอื่นได้
บ่ผิดที่ตรงกำนั้น
ตั้งค่าเสียงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ขอ
หรือลาก
เว้าบ่ออกเลย
ให้สุด ลากไปทางไหนจอนั้นจะอยู่
ย่านเด้
นะ
ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขาย่านเจอ เปรียบไป
เสียงก็จะแน่นขึ้นนะหรือ
ถึงฐานะ นม บ่สมกัน
สะดวกมือ
เอ้ยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ย
มือเลยค่ะ แล้วก็ ค่อยมาปรับเพราะว่าของเรามันลำโพงมันเอาเสียงกลางเยอะเนาะ
ว่าเท่าบ่อยู่สม เขา
เราก็
แต่ใจมันหักสิหาใจจังใดได้
เราก็มาเล่นค่อยๆปรับ
ถึงน้องสิมองจังใด
เอาเรื่อยๆ
แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่
ปรับตามมือ อันนี้ต้องคนขยันปรับจริงๆ
สายแน่นตะเกา
แล้วก็มากดล็อกเนาะแต่ถ้าพี่ไม่อะไรพี่ก็ฟังเสียงนี้ก็แน่นละ
ไอโซ ซา ได้แฟนผู้บ่าว
อ่า
รุ่นน้อง
สามสิบหกอ่ะ มันก็ค่อยปรับทีละนิดทีละนิดนะ นะ ถ้าลองดูแอร์
มาต่อรุ่นน้องค่ะ
ชึบ อ่ะ ปรับแอร์นะคะ จอสามารถ control แอร์ อ่ะ control พัดลมได้ เห็นไหมคะ ปรับที่นี่ที่นี่เด้งด้วย เห็นไหม
ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขา
ชึบ
ย่านเจอคำเว้าเปรียบเปย
หรือตัวนี้อุณหภูมินะคะก็จะเปลี่ยนตาม
ถึงฐานะนม
อันนี้คือแอร์เนาะ ความเย็น อันนี้คือพัดลม
กันดอกเอื้อยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่า
เออ ปิดพัดลม เปิดเห็นไหมคะเราบังคับอันนี้
บ่อยู่
อันนี้ตาม เด้งตามด้วย
แต่ใจมัน
นี่คือแอร์นะคะ
หัก สิหาใจจังใดได้
ไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะคะ
น้องสิมองจังได แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า
อ่ะ นะ ถ้าพี่อย อยากได้
ก็สาธุแม่นกันแม่นสายแน่นแต่เก่า
อยากรู้อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่นี่ Driving Resume ก็คือประวัติ
ให้โซ่คู่งานสาว
นะคะเราเคลียร์ออกก็ได้ แล้วเราเริ่มใหม่
ให้แฟนผู้บ่าว
นะคะ ดูอัตราการสิ้นเปลืองได้ส่วนการตั้งค่า
น้องแน่แม่
อ่านะคะ ส่วนการตั้งค่านะคะ เก็บไว้ให้ดูกันสำหรับ Civic เอฟ ซี นะคะ ตัวท็อปท่านเปลี่ยนแล้วท่านจอท่านทำอะไรได้บ้างนะคะ เห็นไหมมัน ทำไมมัน มันขาวอะ อ่านะคะ สามารถเซตได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าระบบไฟระบบล็อกนะคะ ระบบ central lock นะคะ Wireless Lock Set หรือว่าตัว body ของรถไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ตัวเสียงเตือนแจ้งเตือนต่างๆนะคะ เปิดปิดไฟล็อกประตูอ่ะในนี้ก็สามารถเซตได้นะคะ มีตัวรับส่งข้อมูลนะคะ มีเมนูแต่ว่าทำได้จริงไหมตัวนั้นต้องไป test กันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ให้ดูว่ามันทำได้แบบนี้นะคะ เมนูการเตือนประตูตึ้งนะคะ ก็เตือนปกตินะคะ พี่ใส่เกียร์ถอยให้หน่อยค่ะ นะคะ ภาพของเกียร์ถอยถามว่าเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะคะ ชึบ กว้าง wide angle นะคะ มุมต่ำก้มต่ำ <laughs> หรือจะเอามุมโค้งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ตัวของกล้องถอยนะคะ key control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตามนี้นะคะสำหรับ Civic เอฟ ซี นะคะ รุ่น อี แอล นะคะ เมื่อเปลี่ยนแล้วก็จะได้ แคนบัส มาตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวจอที่โชว์อยู่นี้ก็จะเป็นจอของ Kevlar นะคะ แรมสี่ รอมหกสิบสี่